ทักทายวันเสาร์จ้า เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนเลย ตื่นเช้ามาก็หุงหาอาหารคือเก่าค่ะ เริ่มต้นจากการนึ่งข้าวก่อนค่ะ นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็สิเฮ็ดซุบบักเขือค่ะ เฮ็ดซุบบักเขือกับทอดปลาทู ก็ต้มน้ำปลาร้าใส่บักเขือเนาะ ใส่เครื่อง แล้วก็มาทอดปลาทูถ่าค่ะ ให้เครื่องมะเขือมันสุกเนาะ นี่ค่ะ เข้ากันแท้ๆ ค่ะ ซุบมะเขือกับทอดปลาทูนี่ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หลังจากที่มะเขือมันสุกแล้ว เฮาก็สิมาซุบเลยค่ะ แบบง่ายๆ เลยค่ะ มีพริกสด หอมแดง ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมตั๊กก็สิใส่นำ บางคนก็บ่ใส่เนาะ ใส่กระเทียมนิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้สิกินเผ็ดบ่ค่อยได้ค่ะ แต่ว่าขนาดบ่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่เด้ หลังจากนั้นเฮาก็ปรุงรสเลยค่ะ ก่อนหน้านั้นใส่ผงชูรสไปแล้วค่ะ แต่ว่าลืมกดอัดคลิป ก็สิใส่แค่ผงชูรส น้ำปลาร้าที่เฮาต้มไว้แค่นั้นล่ะค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ แซ่บแล้วเฮาก็ซอยผักหอม ผักชี แล้วก็ผักหอมเปรย์ใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะ บางคนมันก็สิใส่อันพวกเนื้อปลาเนื้อหยังเนาะ แต่ว่าตั๊กอยากกินแบบซุบมะเขือล้วนๆ เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ทอดปลาทู ซุบบักเขือ แกงหน่อไม้ส้มมื้อคืนค่ะ มาเด้อจ้า